ดินกระทืบแล้วเรียบร้อยยังไงไปต่อโอ้โหไหลต่อยาวๆนะทุกคนไหลปุยนะไหลปุย เออ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Dragon Hatch อีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาปลุกแม่มังกรด้วยทุนอันน้อยนิดและต่ำเตี้ยเรียดินของเรานะทุกคนนะ เออ ต่ำแค่ไหนเรามาดูกันว่าเราพกเข้ามาเท่าไหร่นะทุกคนนะ เรามาดูกันเลยนะ จะบอกว่าต่ำจริงต่ำสุดๆ เออ ยังไงเรามาดูกันนี่ไง ทุน ยี่สิบเก้า นะทุกคน เออ จากที่เคยเล่นเบ็ดร้อยวันนี้เราจะมาเล่นเบ็ดสองนะทุกคนนะ เออ ทุนเรามาแบบต่ำเตี้ยเรียดินสุดๆนะบอกเลย ทุนแค่ ยี่สิบเก้า เท่านั้นนะ เออ ไหลปุยลูกไหลปุยนะ เออ ยังไง ยังไง อืม เรียบร้อย ยังไง ยังไง ปลุกน้องฟ้าได้เรียบร้อยนะทุกคน เออ น้องฟ้าเสกวายมาแล้วนะ เออ ยังไง ไปต่อไหม ได้ไปต่อนะทุกคน อืม ปลุกน้องแดงเรียบ เรียบร้อยนะ ปลุกน้องแดงเป็นที่เรียบร้อยนะ เราจะไปถึงแม่มังกรหรือเปล่า เรามาลุ้นกันนะทุกคนนะ โอ้โห แค่เริ่มเกมก็ปลุกแม่มังกรได้แล้วนะ โอ้โห ยังไง ยังไงแม่มังกรจะให้ทุนเรามาต่อยอดเท่าไหร่ เออ เสกมาอีกลูกเสกมาอีกมา เออ ยังไง โอ้โห ยังไหลอยู่นะ ยังไหลอยู่ รอบนี้น่าจะหมดแล้วนะทุกคนนะ เออ รอบนี้ไม่ได้ไปต่อนะ หมดเรียบร้อยนะ เออ ยังไง ได้มาก้อนโตนะ ได้รางวัลก้อนโตมา ห้าสิบแปด นะทุกคนนะ ห้าสิบแปด นะ อ่ะ เราก็เพิ่มเบ็ดสักหน่อยนะ คือไหนก็ทุนเพิ่มละ เออ ไปกันต่อ จะไปกันต่อ อือหือ ยังไง โอ้โห ปลุกได้อยู่นะ น้องกระทืบ กำลังกระทืบนะตอนนี้ เออ ไปต่อไหม ได้ไปต่อไหมทุกคน ยังไงบ้าน เอ เอฟ ต้องเข้าแล้วแหละ โอ้โห เรียบร้อย รับเข้าบ้าน เอ เอฟ เป็นที่เรียบร้อยนะ เออ โอ้โห ไปครึ่งหน้าเลยจ้ะ ห้าสิบ อือหือ เกินห้าสิบไปแล้วนะตอนนี้นะ เออ อย่าบอกนะว่าปลุกแม่มังกรได้เรียบร้อย น้องแดงยังไม่เป่าเลยนะ แต่ว่าปลุกแม่มังกรได้แล้วนะทุกคนนะ โอ้โห ก็คือโอ้โหเสกน้องแดงมายังไงโอ้โหแม่มังกรจะขย่มทุนให้เราอีกเท่าไหร่เรามาลุ้นกันนะทุกคนนะโอ้โหอืมเป่ารอบนี้เป่าไม่แจกนะทุกคนนะสงสัยปลุกถี่เกินนะโอ้โหเป่าไม่แจกนะแต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนเรามาลุ้นต่อนะเออยังไงได้ไปต่อเรียบร้อยสิบบวกนะสิบบวกนะเออไหลไปลูกไหลไปไหลไปน่ะไหลไปเออกระทืบเรียบร้อยกระทืบเรียบร้อยอือหือไหลยาวๆนะทุกคนนะโอ้โหไปวายมายังไงถึงห้าสิบไหมถึงไหมโอ้โหพอดีเลยนะทุกคนจะบอกได้ว่ามันพอดีเลยนะโอ้โหแต่เสกมาเสกมายังไงโอ้โหไม่ถึงเจ็ดสิบนะทุกคนแต่ก็ได้รางวัลก้อนโตมาหนึ่งร้อยสิบห้านะเออไปต่อจะไปต่อเพิ่มเบ็ดสักหน่อยทุนไหนๆก็มีทุนละอะเสี่ยงดวงสักหน่อยนะเสี่ยงดวงสักหน่อยไหนๆเราก็ลงทุนเสี่ยงดวงกับทุนยี่สิบเก้าบาทแล้วนะเออยังไงตอนนี้โอ้โหยังไหลดีอยู่นะยังไหลดีอยู่ยังไหลดีไหลยาวอยู่นะอ่ะยังไงยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่ให้น้องเสกวายมาแล้วทุกคนวายมาเรียบร้อยโอ้โหอือหูยังไงจะถึงจะถึงไหมถึงเรียบร้อยทุกคนถึงเจ็ดสิบเป็นที่เรียบร้อยนะถึงเจ็ดสิบเป็นที่เรียบร้อยนะโอ้โหเสกน้องเขียวมาอีกนะยังไงรอบนี้แม่มังกรจะกระทืบยังไงแม่มังกรจะกระทืบแตกไหมนะทุกคนนะเออยังไงเออยังได้ต่ออยู่นะยังได้ต่ออยู่เออยังไงนะอืมยังให้ไหลต่อยาวๆนะทุกคนนะเออยังไหลต่อยาวๆอยู่นะยังได้อยู่นะรอบนี้จะได้ไปต่อไหมนะทุกคนนะโอ้โหรอบนี้ก็หมดแล้วนะทุกคนเราก็ได้รางวัลแน่นอนว่าต้องเป็นรางวัลเมกานะทุกคนโอ้โหเรียบร้อยเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้กันทุกคนเลือดนักสู้เราจะสู้กันต่อไหมเออเราไปต่อกันดีกว่าเออไหนๆก็เป็นเลือดนักสู้แล้วเราต้องไปต่อนะเออยังไงอืมกระทืบมังกรดินกระทืบแล้วเรียบร้อยยังไงไปต่อโอ้โหไหลต่อยาวๆนะทุกคนไหลปุยนะไหลปุย เออ ไหลไปต่อต่อยาวๆ ทำไมต้องเป็นต่อต่อยาวๆเลย <laughs> เออ สำหรับทุนน้อยนะ สำหรับใครที่ทุนน้อยนะ แนะนำเลยนะทุกคน ใต้คอมเมนต์เลย ปักหมุดใต้คอมเมนต์ไว้เรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยไง นี่มาเล่นให้ดูสำหรับคนทุนน้อยเลยนะ คนทุนน้อยนี่นำทุนเข้ามาแค่เพียง ยี่สิบเก้า นะทุกคนนะ นี่ก็คือแตกมา สองพันหกร้อย นะทุกคน เออ รับรองรับประกันว่าทุนน้อยเหมาะกับทุนน้อยแน่นอนจ้ะทุกคนจ้า เออ ยังไงทุกคนยังไง อือหือ ไปกันต่อยาวๆเลยนะทุกคน แม่มังกรก็คือกระทืบโหดกระทืบ เอา ไม่ได้ไปต่อ ทักปุ๊บแม่มังกรหยุดแจกเลยทุกคนแต่ได้รางวัลเมกามาอีก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะทุกคนนะ เออ อ่ะ เรามาไปกันต่อ เรามาไปกันต่อนะ อือหือ แม่มังกรก็คือแจกดีไม่ไหวเลย เออ ยังไงทุกคน เรียบร้อย ได้สามสิบ เรียบร้อยนะทุกคนนะ เออ มังกรดินกระทืบเรียบร้อย เออ เรียบร้อยเข้าวายอีก เดี๋ยวก็เสกวายมาอีก อือหือ เสกวายไปหนึ่งกลุ่มนะ เออ ถึงห้าสิบไหม ถึงห้าสิบไหม ยังนะ ยังไม่ถึงนะ โอ้โห ไม่ถึงนะทุกคน แม่มังกรไม่กระโดดนะจ๊ะรอบนี้ ยังไงแต่ก็ได้มาอยู่นะทุกคน แปดร้อยยี่สิบสอง นะ ได้ก้อนโตมา แปดร้อยยี่สิบสอง เออ ยังไงดีทุกคน เราจะพอหรือจะไปต่ออีกครั้ง นี่คือหนึ่งอีกหนึ่งคำถามของเรานะ แต่ว่า <laughs> น้องว่าทุนเรามาแค่ ยี่สิบเก้า แต่แบบเล่นมาถึงตอนนี้ก็คือทุน ทุนยี่สิบเก้า กำไรมาก็เกือบ สี่พัน นะทุกคน โอ้โห น้องว่าวันนี้น้องพอแค่นี้ดีกว่า น้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะทุกคนนะ เออ ก็คือแตกหนักแตกจริงรับประกันสำหรับคนทุนน้อยก็ตามไปที่ใต้คอมเมนต์เลยนะทุกคนนะ โอ้โห ทุนหลักสิบแตกหลักพันแน่นอน ยังไงน้องขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆด้วยนะทุกคน สำหรับวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ